เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มา รับฟังสิ่งดีๆนะคะ เกี่ยวกับมงคลชีวิต 38 ประการ ก็วันนี้ก็เป็นข้อที่ 14 กันแล้วนะคะ ก็คือทำงานไม่คั่งค้างนั่นเอง มีใครยังทำงานแล้วชอบผัดวันประกันพรุ่งกันอยู่หรือเปล่าคะ ก็วันนี้มาฟังกันว่าทำไมเราถึงไม่ควรทำงานคั่งค้างนะคะ วันนี้มาเร็วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปเคลียร์งานนะคะ ก็ รีบออกมาไลฟ์สดในเรื่องที่เขาเรียกไงมันเป็นวินัยของเรานะคะ ก็ จะพยายามทำให้ได้ทุกวันนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะคะ มงคลข้อที่ 14 ทำงานไม่คั่งค้าง โดยหนังสือมงคลชีวิตฉบับทางก้าวหน้าเช่นเคยนะคะ ดินที่พอกหางหมูมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และถ่วงหมูให้กินอยู่นอนหลับหลับนอนไม่เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปฉันใด การงานที่ปล่อยทิ้งไว้คั่งค้าง ก็มีแต่จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น และถ่วงความเจริญก้าวหน้าทั้งแก่ตนเองและหมู่คณะฉันนั้น ค่าของคนอยู่ที่ของงานหากปล่อยการงานให้คั่งค้าง ก็เท่ากับกำลังทำลายค่าของตนเอง เหตุที่ทำให้งานคั่งค้างมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ทำงานไม่ถูกการ ก็คือ ยังไม่ถึงเวลาก็ใจร้อนนะคะ ด่วนทำนะคะ แต่พอถึงเวลาทำก็ไม่ทำนั่นเอง 2 ทำงานไม่ถูกวิธี ทำผิดขั้นตอน ทำผิดลำดับ อย่างเช่นเวลาเรากวาดบ้านนะ หรือใช่เวลาเรากวาดบ้านเนี่ย บางคนกวาดพื้นก่อน แล้วก็ค่อยไปกวาดหยากไย่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ฝุ่นที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ตกลงมา แล้วทำไงต่อ เราก็ต้องมานั่งกวาดพื้นใหม่ ถูกไหม ฉะนั้นนะคะ เราก็ ทำไมกล้องมันดูมืดๆ โอเค กล้องมืดไปหน่อยเนาะ ไม่มีไฟมาส่องหน้า <laughs> ฉะนั้นนะคะ เวลาเราทำความสะอาดหรือทำงานแล้วแต่เราควรจะลำดับเป็นขั้นตอนเพื่อจะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อน โอเคไหม ตัดไอ้ไหนที่ซ้ำซ้อน อันไหนต้องควรคือเรียงลำดับให้ถูกอ่ะ อันไหนควรมาก่อนควรมาหลัง โอเคไหมคะ อย่าไปแบบ ทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวก็ต้องวนมาทำอันนู้นต่อ แล้วก็กลับมาที่เดิมอีก มันก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหนนะคะ ทำให้เหนื่อยฟรีด้วยนะ และข้อที่3ไม่ยอมทำงาน ก็คือผลัดวันประกันพรุ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็หาเหตุต่างๆนานามาอ้าง เช่นรอฤกษ์รอยาม ซึ่งเราไม่จำเป็นเลยค่ะ ที่จะต้องรอฤกษ์รอยาม ถ้าเราทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ ทำเมื่อไหร่ก็ดีทั้งนั้น ทำไปเลยนะคะ อย่าไปรอฤกษ์รอยามนะคะ เพราะว่าประโยชน์ย่อมเป็นฤกษ์ยามอยู่ ของประโยชน์เองอยู่แล้วนะคะ มาดูคำสุภาษิตนี้เลย ประโยชน์ย่อมล่วงเลย คนโง่ผู้มัวรอฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ของประโยชน์เอง ดวงดาวจะทำอะไรได้ วิธีทำงานให้เสร็จนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราค่ะ ก็ได้ให้อิทธิบาท4เอาไว้นะคะ ก็ได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ฉันทะก็คือ ความรักงานหรือเต็มใจทำนะคะ 2. ความภาคเพียรหรือความแข็งใจทำ 3. จิตตะ ความเอาใจใส่หรือความตั้งใจทำ และ 4. วิมังสา การพินิจพิเคราะห์หรือความเข้าใจทำ โดยหนังสือก็ได้สรุปเอาไว้นะคะว่าฐานะ 5 อย่าง ที่เป็นทางนะคะแห่งความเสื่อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เราตัดเอาไว้นะคะมี 5 อย่างด้วยกันนะคะ 1. ความชอบนอน 2. ความชอบคุย 3. ความไม่หมั่น 4. ความเกลียดคร้าน และ 5. ความโกรธง่าย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นทางแห่งความเสื่อม เพราะคนที่พร้อมด้วยฐานะ 5 อย่างนั้น เป็นคฤหัสถ์ก็ไม่ถึงความเจริญของคฤหัสถ์เป็นบรรพชิตก็ไม่ถึงความเจริญของบรรพชิต ย่อมเสียหายถ่ายเดียว ย่อมเสียหายถ่ายเดียวแน่แท้ ก็แปลว่าไอ้5อย่างนะคะ ได้แก่ความชอบนอนชอบคุยความไม่หมั่นเพียรความเกลียดคร้านแล้วก็ความโกรธง่ายเนี่ย จะทำให้เราเสื่อมถอย จากทุกอย่างทำอะไรก็ไม่สำเร็จนั่นเอง สรุปนะคะ วิธีการทำงานให้สำเร็จนะคะ มีลักษณะนะคะล้วนขึ้นกับใจนะคะ ก็คือความเต็มใจทำแข็งใจทำตั้งใจทำและก็เข้าใจทำวิธีการฝึกใจนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือการให้ทาน การรักษาศีล แล้วก็การสมาธิเพื่อให้ใจผ่องใสทำให้เกิดปัญญา พิจารณาเห็นผลของงาน รู้และเข้าใจวิธีทำงาน มีกำลังใจ และมีใจจดจ่ออยู่กับงานไม่วอกแวก อุปสรรคที่จะทำให้ ทำงานให้เสร็จนะคะสำหรับอุปสรรคในการทำงานนะคะ อุปสรรคใหญ่ในการทำงานให้เสร็จมีอยู่6ข้อก็คืออบายมุข6นะคะได้แก่ 1. ดื่มน้ำเมา 2. เที่ยวกลางคืน 3. ดูการละเล่นเป็นนิจ 4. เล่นการพนัน 5. คบคนชั่วเป็นมิตรและ 6. เกลียดค้านในการทำงาน อบายแปลว่าความเสื่อมความชิบหาย มุขแปลว่าปากหรือหน้าฉะนั้นบายอมุขจึงแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อม เรื่องที่น่ารู้นะคะคุณสมบัติของนายจ้างที่ดี เวลาเราทำงานเราก็อยาก ได้นายจ้างที่ดีฉะนั้นถ้าเราไปเป็นนายจ้างไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้นำคนควรจะมี5ข้อนี้นะคะข้อที่1เลยก็คือจัดงานให้ลูกน้องทำตามความเหมาะสม 2. ให้ค่าจ้างรางวัลสมควรแก่งานและความสามารถ 3. ให้สวัสดิการที่ดี 4. มีอะไรได้พิเศษมาก็แบ่งปันให้และ 5. มีวันหยุดพักผ่อนตามสมควร แล้วเมื่อเรามีนายจ้างและเมื่อเราถ้าเรายังไม่ได้ไปเป็นนายจ้างเราก็ต้องเป็นลูกจ้างที่ดีใช่ไหมนายจ้างผู้นำเขาก็อยากมีลูกน้องลูกจ้างที่ดีแล้วลูกจ้างที่ดีเป็นยังไงนะคะก็มี5ข้อเหมือนกันนะคะ 1. เริ่มทำงานก่อน 2. เลิกงานทีหลัง 3. เอาแต่ของที่นายให้ อันนายไม่ให้ก็อย่าไปขโมยนะคะ 4. ทำงานให้ดียิ่งขึ้นและ 5. นำความดีของนายไปสรรเสริญก็คือไม่นินทานะคะก็คือต่างเป็นนายที่ดีลูกน้องที่ดีนะคะ การที่จะได้ลูกน้องที่ดีอ่ะมันเริ่มจากอะไรรู้ไหมมันเริ่มจากการที่คุณเป็นนายที่ดีก่อนใครที่มีลูกน้องเนี่ยจะต้องทำให้ดูให้เห็นเป็นตัวอย่างเนาะถ้าเราเป็นนายที่ดีเป็นคนที่ดีอ่ะยังไงนะคะลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่ดี แต่ถ้ามันจะมีลูกน้องที่ไม่ดีมันก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากวิบากกรรมหรืออะไรที่ไม่ดีนะคะที่เราเคยไปกระทำมานั่นแหละ มันก็ดึงดูดมานะคะมันก็เราก็ชดใช้ไปเราก็อย่าไปโกรธแค้นโกรธเคืองอะไรเลยแล้วก็ ให้แก้ไขตามสถานการณ์ในทางที่ดีนะคะ มาดูอานิสงส์ของการทำงานไม่คั่งค้างนะคะ มีอยู่ด้วยกัน10ข้อนะคะข้อที่1ทำให้ฐานะของตนครอบครัวประเทศชาติดีขึ้น 2. ทำให้ได้รับความสุข 3. ทำให้พึ่งตนเองได้ 4. ทำให้เป็นที่พึ่งของคนทั้งหลายได้ 5. ทำให้สามารถสร้างบุญกุศลอื่นๆได้ง่าย 6. ทำให้เป็นผู้ไม่ประมาท 7. ทำให้ป้องกันภัยในอบายภูมิได้ 8. ทำให้มีสุคติเป็นที่ไปเบื้องหน้า 9. ทำให้เป็นนิสัยติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ และ 10. ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากคนทั่วไป บุคคลใดไม่คำนึงถึงหนาวร้อน อดทนให้เหมือนหญ้า กระทำกิจที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย บุคคลนั้นย่อมไม่เสื่อมจากสุข ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ทั้งลูกจ้างและนายจ้าง ต้องเป็นคนที่ดีนะคะ เพื่อที่จะได้ผลงานได้ความสุขความเจริญในชีวิตเข้ามานะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ มงคลชีวิตข้อที่ 14 ทำงานไม่คั่งค้างนะคะ ก็พบกับลูกศรได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในมงคลข้อที่ 15 16 นะคะบำเพ็ญทานและประพฤติธรรม ก็วันนี้ลูกศรก็ขอฝากaudio books นะคะ เปลี่ยนชีวิตนะคะ ด้วยความคิดหลักล้านนะคะ ถ้าใครต้องการที่อยากจะเรียนนะคะ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็มาฟัง audio book ชุดนี้ได้เลย ก็ทัก inbox มาหาลูกศรได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังราคาอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท ก็ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าเราลดจากราคาตั้งหลายหมื่นนะ 2-3 หมื่นเลย เพื่อที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังแล้วก็เปลี่ยนตัวเองจริงๆนะ แล้วก็จะได้ไม่มัวแต่อยู่ในวังวนเดิมๆของความคิดลบความคิดที่ไม่ดี ให้หลุดออกมาจากความคิดที่ไม่ดีซะ ก็แนะนำเลยให้ฟัง audio ชุดนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาพบกับลูกศรได้ใหม่นะคะ ใน Cerebrate Good มันสมองดีสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ